เบื่อที่มันไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆดังนั้นการปฏิบัติเราจึงเข้าถึง ทางเดินแห่งความพ้นทุกข์อย่างจริงๆจังๆสักทีใช่ไหม ดังนั้นการปฏิบัติของเราทำเพื่อ พระนิพพาน ไม่ได้ทำเพื่อให้ได้อะไร เธอดูอย่างเรื่องของ พระเทวทัต ท่านพระเทวทัต สมัยนั้นพระเทวทัตก็ได้อภิญญาสมาบัติอภิญญาห้า พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยศรัทธา แต่ทำไมพระเจ้าอาชาติศัตรูทำไมไม่ศรัทธา พระพุทธเจ้าก่อนหน้านั้น ทำไมไม่ไปศรัทธาพระโมคคัลลาหลวงพ่อพระโมคคัลลาผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน แล้วก็เป็นผู้ที่เลิศจะด้วยในด้านฤทธิ์ทำไม ท่านไม่ไปศรัทธากลับไปศรัทธากับ พระเทวทัตผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน บุพกรรม ความโง่ทำด้วยกันมา อย่างนั้นนะก็ต้องคิดไปในทางที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นทุกข์ถูกไหมล่ะ มี แต่นี่เธอจงจำไว้ว่าแม้นพระเทวทัตจะทรงอภิญญาห้า ตายไหม ตายลงอเวจี พระโมคคัลลาทรงอภิญญาหก มรณภาพไหมมรณภาพไปนิพพาน แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตายหมดทุกคนแต่สิ่งที่ไม่ตาย คือความที่เราเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ตาย สิ่งที่เรามีปัญญารู้จักทุกข์ไม่ตาย สิ่งที่เรามีปัญญารู้จักเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ตาย สิ่งที่เราปฏิบัติเพื่อดับความทุกข์ไม่ตายจากใจเราไป มันก็ยังอยู่กับใจเราทำให้เราพ้นไปอยู่แดนนิพพานได้ เห็นไหม นั้นเวลาเราปฏิบัติอะไรในปัจจุบันนี้ต้องยึดถือว่าเราเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย สิ่งที่เราปฏิบัติทั้งหมดเพื่อการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ทำให้เราไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดคือการละ ไม่ใช่ ทำให้มันเกาะดีเกาะว่ามันดีเกาะว่ามันเป็นเลิศเกาะว่ามันเก่งเกาะว่ามันสามารถทำให้เป็นได้อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนที่คนอื่นเขาทำ ถ้าคนอื่นเขาทำอภิญญาสมาบัติได้เราต้องทำได้ เราต้องทำได้อย่างเขา ถ้าเราทำไม่ได้ถือว่าเราแย่ และคนได้อภิญญาสมาบัติตายไหม ตายและคนได้อภิญญาสมาบัติถ้าเป็นชาวโลกีไปไหน มีสิทธิ์ไปนรก แต่ได้ผู้ที่ทรงอภิญญาสมาบัติที่เป็นโลกุตระก็มีสิทธิ์ไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน นั่นสิ่งเดียวที่เราต้องทำให้ได้ก่อนคือความเป็น พระอริยะ คุณได้ถึงความเป็นพระอริยะเมื่อไหร่คุณได้อภิญญาสมาบัติเมื่อนั้น ของเดิมคุณมีแล้ว ไม่ต้องสร้างขึ้นใหม่ ไม่ต้องมัวนั่งเพ่งกสิณกองนั้นเพ่งกสิณกองนี้เพื่อได้ปัญญาสมาบัติแบบนู้นแบบนี้ ไม่ต้อง นั่นคือคนต้องเกิด คนต้องศึกษา คนยังต้องแสวงหาแต่สำหรับเราผู้ตั้งใจไปนิพพานไม่ต้องทำเพื่อการเกิด ไม่ต้องทำเพื่อความแสวงหาให้เป็นไป ให้ทำอยู่จุดเดียวคือละให้ได้ความเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อย ถ้าคุณถึง โสดาปัตติผลทรงอภิญญาสมาบัติ ถ้าคุณถึงอนาคามี ก็เป็นพระอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณก็ได้อนาคามีอภิญญาสมาบัติก็ได้ อย่างนี้โก้กว่าไหม โก้กว่าต้องเยอะ แล้วไม่ต้องทำหรอกนะ มาเอง บังเกิดขึ้นเองไม่ต้องสร้าง เราไม่ได้มีมาเพื่อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความเป็นอภิญญาสมาบัติเพื่อจะมาช่วย พระศาสนาในการจรรโลง ในลักษณะประกาศความเป็นจริงให้เขาเห็น เธอไม่ได้ตั้งใจมาอย่างนั้น เธอตั้งใจมาจรรโลงรักษาพระศาสนาด้วยการประพฤติปฏิบัติช่วยเหลือพระศาสนาให้คงไว้ ทรงอยู่ให้ครบ 5,000 ปี และเรานี้ก็ขอลากันที ไปนิพพาน ถูกไหมแล้วมีแค่นี้คือเจตนา นั่นต่อให้เธอทำแทบตายก็ไม่ได้ คนที่จะได้ปัญญาสมาบัติต้องละทุกอย่าง